วันนี้จะมาเก็บทรงเสื้อตัวนี้ให้ดูนะ เป็นสาว big size นะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อเดิมๆที่ลูกค้าซื้อมาเนาะเขาก็จะเป็นตะเข็บโค้งยาวจากแขนมาลำตัวแบบนี้เลย ถ้าเราเก็บขึ้นหนึ่งนิ้ว ก็จะทำให้ตึงนะคะ รักแร้ก็จะเล็กลงเล็กลงยิ่งเก็บเยอะก็ยิ่งเล็กนะ ฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าด้วยการเข้าแขนใหม่นะคะ เข้าแขนใหม่ เป็นเข้าแขนวงกลม เย็บลำตัวก่อน เย็บแขนก่อน แล้วก็เข้าวงกลมนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มเลาะ เลาะใต้รักแร้เสร็จเราก็มาเลาะประมาณบ่าหน้าและบ่าหลังของตัวเสื้อนะ ดึงเส้นโค้งออกประมาณนี้ ดึงปรืดเลย เป็นได้โค้งมาทั้งตัวเนี่ยเลาะง่ายเลาะไม่ยาก แต่ถ้าเย็บแล้วก็โค้งอีกทีหนึ่งนี่ก็ช้านิดนึง ส่วนมากที่ร้านจะเย็บก่อนแล้วก็จะโค้งนะ ก็จะไม่แบบว่าโค้งอย่างเดียวไปให้ลูกค้า แต่ว่าจากโค้งที่ร้านก็จะปรับที ถึงจะโค้งไปอย่างเดียวลูกค้าก็ตะเข็บไม่แตกนะคะ เพราะว่าเราปรับไว้ที แต่สินค้าที่เขาซื้อมาเนี่ยส่วนมากเขาจะปรับได้เย็บได้โค้งเนี่ยห่าง มันก็จะทำให้ดูเหมือนตะเข็บแยกได้ง่ายนะ เนี่ยเราก็เลาะบ่าหน้าและบ่าหลังนะคะ ดึงออกให้เหมือนกัน การเก็บทรงเสื้อหรือเดทที่ร้านของพี่นาจะทำแบบนี้นะคะ คือถ้าเขาเย็บตะเข็บยาวมาแบบนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงทุกครั้งนะคะ เปลี่ยนแปลงทุกครั้ง เพราะว่าการที่เราจะเก็บลำตัวก่อน เก็บแขนก่อน แล้วก็มาเข้าเป็นวงกลมเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยลำตัวเนี่ยใส่กระชับ แต่แขนเนี่ยไม่ตึงไม่รั้ง แล้วก็ใส่สวย แต่ถ้าหากว่าเราหยิบมาปุ๊บแล้วเย็บไปเลยปื้นๆอย่างเงี้ยนะ เย็บยาวโค้งยาวไปเลยเหมือนต้นแบบเนี่ย ยิ่งเก็บอกเข้าเท่าไหร่อกก็ไม่แนบอกไม่แนบหรอก แต่ว่าแขนจะรั้ง ปัญหานี้เกิดขึ้นเยอะนะ เพื่อนๆต้องดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บเลย มือใหม่ก็ขีดก่อนก็ได้ แต่ส่วนมากพี่นาจะใช้คำนวณเอาเลยนะ จากเส้นแรกเนี่ย เข้ามาใหญ่หนึ่งนิ้ว กลางออกชิ้นหน้าชิ้นหลังก็จะเป็นสองนิ้ว สองนิ้วต่อหนึ่งข้าง รวมทั้งตัวก็จะเป็นสี่นิ้วนะคะ เก็บแบบนี้ นี่เขาเป็นสาว big size อกหกสิบกว่า หกสิบกว่านิ้ว เขาซื้อมาแล้วเขาก็ชอบ เขาก็เลยเอามาให้แก้ไขเนาะ แต่อันนี้เป็นร้านนะคะ ร้านในเวสเกตเขาบริการลูกค้าแก้ให้ลูกค้าฟรีนะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเย็บตรงแขน อาจจะมีเสียงของหมู่บ้านรบกวนนะ ขนาดพี่นาทำอยู่ในบ้านก็ยังได้ยินนะคะ เพราะว่าลำโพงมันอยู่ตรงบ้านพี่นาพอดี เนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็จะเจียนนะคะ ในการเจียนเราก็จะเผื่อตะเข็บ ไว้ให้ใหญ่นิดนึง เผื่อเราเก็บพลาดแล้วก็ยังมีตะเข็บเนี่ยขยายคืนกลับให้ลูกค้า แต่ถ้าหากว่าเราใช้โพ้งไปเลยเนี่ย ตะเข็บมันจะไม่เหลือให้ขยาย เสร็จแล้วเจียนเสร็จแล้วเราก็ไปโพ้งให้เรียบร้อยนะคะ พอเราโพ้ง ชิ้นลำตัวเสร็จชิ้นแขนเสร็จเราก็จะมาเข้าแขนเป็นวงกลมโดยจับชิ้นแขนในยัดลงไปในวงแขนแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็จับมือใหม่ก็ใช้เข็มหมุดกัดก่อนนะ คำนวณเช็คดูแต่ส่วนมากมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะ ถ้าเราเย็บเท่ากัน ทั้งชิ้นลำตัวแล้วก็ วงแขนเนี่ย
ปทุมสาครนะคะ จังหวัดระนองค่ะ
ขอโทษค่ะเสียงแหก
อำเภอละอุ่นนะคะอำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง
เนี่ยแล้วเราก็เย็บไปได้เลยนะ เราเย็บประมาณหนึ่งเซนนะคะหนึ่งเซนหรือหนึ่งตีนผีก็ได้
เราไปไกลเท่านี้เราไปไกลเพราะธรรมดาคุณหมอศรีจะเจาะบุญไปทาง
ถ้าหากว่าไม่ต้องการให้ตึงมากก็เย็บประมาณหนึ่งตีนผีเพราะว่าเวลาโพงริมปุ๊บเนี่ย
สระบุรีแต่วันนี้ท่านต้องการไปบ้านเกิดของท่านนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะ
ก็ตะเข็บจะพอดีนะ
ผู้กองการหมู่บ้านค่ะ
ตะเข็บจะพอดีนะคะ
ร่วมทำบุญด้วยการทอดกฐินนะคะสองจังหวัดคือนครศรีธรรมราชกับจังหวัดระนองค่ะ ของผอกองสารสุขนะคะคุณหมอศรี
เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
และผู้ช่วยเสริมผู้ช่วยหมู่สิบสองของเรานะคะท่านจะนำ เงินที่ท่านทำบุญไปทอดกฐินณ วัดท่าพญาและวัดปทุมสาครสองวัด
เสร็จแล้วเย็บเสร็จแล้วเราก็ไปโพ้งวงกลมให้เรียบร้อยนะคะ
ในเดือนตุลาคมนะคะ กลางเดือนกับวันที่ยี่สิบสองตุลาสองแห่งนะคะ
ชายแล้วเลาะออกตอนที่เราเย็บตะเข็บข้างเราก็พับเย็บเก็บให้ลูกค้าให้เรียบร้อย
ร่วมทำบุญด้วยกัน ขอให้ทุกท่านที่ร่วมบุญ ด้วยกัน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะทั้งกายและใจเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับค่ะ
การเก็บทรงเสื้อ เดรสเนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าใจนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มันเก็บไม่ยาก ถ้าหากว่าเราเข้าใจวิธีแต่ถ้ามีซับในเย็บกลับเนี่ย มันก็จะค่อนข้างยากนิดนึง แต่ตัวนี้เป็นเสื้อเนี่ยมันจะง่ายเป็นเสื้อชิ้นเดียว เย็บเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยแขนก็ไม่ตึงไม่รั้งเห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยก็ใส่ได้ปกติ ถ้าหากว่าชอบคลิปเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ถ้าหากไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเนาะ เนี่ย ตัวใหญ่มากนะคะ ตอนนี้เขามีขายอยู่ในเวสเกตนะคะ สาวบิ๊ก